หากคุณต้องการอยู่ไทยแบบยาวๆ และต้องการยื่นขอใบอนุญาต PR หรือแหล่งที่อยู่ถาวรในประเทศไทย เช็คสิทธิ์ของคุณว่าวีซ่าของคุณตอนนี้คือวีซ่าอะไร คลิปนี้เรามาฟังกันว่ามีวีซ่าประเภทไหนบ้าง ที่สามารถยื่นขอใบอนุญาตแหล่งที่อยู่ถาวรในประเทศไทยได้บ้าง 1. วีซ่า non B หรือวีซ่านักธุรกิจหรือ Work Permit อยู่ในหมวดของนักธุรกิจ หรือผู้ที่เดินทางเข้ามาเพื่อทำงาน 2. Non O Visa Visiting Family Retirement and Marriage หมวดนี้จะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีสัญชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนสมรส หรือสืบสายโลหิต อย่างเช่น บิดามารดา หรือบุตร และรวมถึง Retirement ซึ่งเป็นบุคคลที่เกษียณอายุแล้ว อายุ 50 ปีขึ้นไป สามารถยื่นขอประเภทนี้ได้ ที่เรียกว่าวีซ่า non OA 3. Non ED Visa ซึ่งเป็นวีซ่าประเภทนักเรียนหรือนักศึกษาที่เข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นวีซ่าที่คุณสามารถยื่นขอใบอนุญาตแหล่งที่อยู่ถาวร หรือ PR ไทยได้ในอนาคต หากคุณอยู่ถึง 3 ปี และปีที่ 4 คุณก็สามารถยื่นขออนุญาต PR ได้ แต่คุณจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขวีซ่าอย่างถูกต้องค่ะ หากคุณต้องการเตรียมความพร้อมในการยื่นขอใบอนุญาต PR ไทย ทักเข้ามาหา KruNicha นะคะ Visa4U ค่ะ